สดมากชอบมากครับผม เดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้ตั้งเป็นแม่พันธุ์แล้วก็จะขยายพันธุ์ต่อไปครับผม ครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม มือครับมือ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมช่องกลายพันธุ์สตูดิโออีกแล้วครับผม นี่ครับ มาหนึ่งกล่องอีกแล้วครับ วันนี้เป็นกล่องครับผม ไม่ได้เป็นตะกร้าครับ มาเป็นกล่องครับ เจาะรูครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูครับว่าข้างในมันคืออะไร มีตัวนี้มาด้วยครับผม แม่ค้าน้องเขาบอกว่าจะแถมปุ๋ยให้ด้วยครับ <laughs> ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผม <laughs> ต่อมาแกะสินค้าดูอีก เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปครับผม ตัวนี้เขาส่งมาตั้งแต่เย็นวันเสาร์ วันนี้วันวันอังคารครับผม เสาร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร สี่วันครับผม สี่วันมาถึงที่ผมครับ ขนส่งแห่งหนึ่งครับผม เพราะว่าหนทางมันมันอยู่ไกลครับผม ผมก็เข้าใจครับผมว่ามันอยู่ไกล ตัวนี้ส่งมาจาก จังหวัดเลยครับผม ผมต้องรีบปฐมพยาบาลครับ เดี๋ยวผมแกะเสร็จแล้วก็ต้องรีบปฐมพยาบาล แต่ว่าตอนนี้ก็คือ น้องสดมากครับผม ยังสดอยู่ขนาดสี่วัน สดมากก็คือต้นไม้ต้นไม้ไม่ช้ำเลยครับผม สดมากสี่วันครับผม สี่วัน สี่วันสดจริงๆ นี่ครับ ใบของเขา น้องมีทั้งหมดสี่ใบครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวต้องรีบเอาน้องไปปฐมพยาบาลก่อนครับผม อย่างไวที่สุด เพราะว่า ตั้งสี่วันนะ น้องไม่ได้โดนแสงนะครับ นี่ครับ มีสี่ใบลักษณะจะเป็นประมาณนี้ ก็ขอบคุณน้องที่อยู่จังหวัดเลยที่ ไอ้ขายของชิ้นนี้ด้วยครับผม ขอบคุณมากเลยครับผม ส่งมา สดมากชอบมากครับผม เดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้ตั้งเป็นแม่พันธุ์แล้วก็จะขยายพันธุ์ต่อไปครับผม โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็รีวิวไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ เอาต้นไม้ไปเก็บก่อน ครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม แล้วก็ฝากติดตามต้นไม้ของผมด้วยนะครับ ให้น้องพักฟื้นก่อน เดี๋ยวจะแอบไว้ที่ร่ม โอเคครับเพื่อนๆ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปต่อไป สวัสดีครับ